ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแจก mod วันพีชนะครับคุณผู้ชมนะ mod วันพีชนี่ก็จะเป็น mod วันพีช V56 นะฮะ ซึ่งเราเข้ามาครั้งแรก เราก็จะมาเกิดอยู่ในร้านของ อะไรไม่รู้ผมจำชื่อเขาไม่ได้ละแล้วก็จะมีหมวกวันพีชวางอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม เนี่ยเราก็เอามาใส่ได้นะ ก็จะ เป็นหัววันพีชช่วยหมวกฟางวันพีชนะฮะซึ่งของต่างๆก็สำหรับเริ่มต้นนะครับ เราสู้อะไรไม่ค่อยได้หรอกก็เดินมากล่องตรงนี้ฮะก็จะมี ดาบ damage 3ให้เราใช้อยู่นะ ก็ตีแรงอยู่นะครับสำหรับเริ่มต้นนะ กล่องพวกนี้ก็จะเป็นกล่องอาหารนะฮะคุณผู้ชม นี่กล่องอาหารเริ่มต้นนะตรงนี้ก็จะเป็นเหล้าละ สำหรับ ผู้หญิงคนนี้ก็จะสามารถแลกของตรงนี้ได้ขนมปังแล้วก็เหล้าแล้วก็ที่ reset นะอ๋อเข้ามานะครับ อย่าลืมครับ มันจะเป็นสมุดตัวนี้ให้เราเรียกฝั่งได้นะว่าจะเป็นโจรสลัดหรือทหารเรือผมเรียกเป็นโจรสลัดแล้วกันนะฮะ ชั้น2มีอะไรไหมขึ้นมา สลับชั้น2นะครับ ก็จะมีเตียง2เตียงนะครับ แล้วก็กระจกแล้วก็หุ่นนะฮะแล้วก็มีชุดเกราะฟรีให้1อัน นะครับ ก็เป็นชุดเกราะหนังแล้วมี เป็นชั้นหนังสือนะฮะ แล้วเป็นกล่องนะครับ กล่องนี้น่าจะเป็นอาหารปะ อ๋อใช่อาหารนะผม เราจะไปดูข้างนอกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม สำหรับข้างนอกนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็จะมี ทหารเรือแล้วก็โจรสลัดนะซึ่งถ้ามันเจอกันมันก็จะบวกกันนั่นเองนะ <coughs> ขออภัยครับผม เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะ นี่ฮะ ถ้าเราได้ดาบเริ่มต้นมาเราสามารถฟาร์มของฟาร์มเงินจากพวกนี้ได้นะ ฟาร์มข้าวหงข้าวหัวได้นะฮะ นี่เราก็จะมีโอกาสได้ปืนแล้วก็ได้ค่าหัวมาฮะ นี่ครับผม ซึ่ง ค่าหัวของมันก็จะได้มาเป็นเงินนะฮะผมก็เอามาใส่ได้นะไปแลกของอะไรจากกุมากิโนะได้นะจำชื่อได้เฉย ซึ่งถามมอเนี่ยก็จะมีไก่ตัวใหญ่นะฮะก็จะเป็นเหมือนราชาไก่วะคุณผู้ชม นี่ไหม เรามาดูในส่วนของเรื่องผลไม้ปีศาจกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนไปผลไม้ปีศาจ เรามาอัพเลเวลก่อนซึ่งอันนี้ต้องปรับเป็นโหมดอมตะก่อนนะถึงจะสามารถปรับได้เดี๋ยวปรับสุดๆ โอเค เพิ่มเลเวลแล้วเลเวลไปฮะก็จะมีในส่วนของ ฮาคินะครับเป็นหมัดเทียบฮาคิราชันนะครับผม แรงมากๆเลยนะแล้วก็มีเป็นฮาคิธรรมดานะ ฮาคิธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะไม่มีราชันซึ่งก็มีเป็นฮาคิราชันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมาใช้ให้ดูนะ นี่ฮะ กดตรงนี้ไป ก็มันก็จะดาวล้มไปนะบางคนอ่ะบางคนก็จะสลบไปบางคนก็จะตายไปเลยนะครับก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นฮาคิสังเกตนะฮะ อ่ะก็จะบอกตำแหน่งของศัตรูได้นะ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นฮาคิหลบหลีกเปล่านะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นหมัด ไก่มันขี่ได้หรอวะ <coughs> ก็ต่อยเข้าได้ฮะก็จะดอกเป็นเนื้อมาเนี่ยเหมือนเป็นเนื้อที่ลูฟี่ชอบกินนะ ซึ่งสำหรับหมัดก็จะมีเป็นหมัดริวโอนะครับผม นี่หมัดริวโอ ก็จะสามารถใช้ผสมกับ ฮาคิราชันตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นริวโอผสมกับฮาคิราชันเลยนะฮะ นี่ ต่อย2ทีตายนะครับผมเรามาดูในเรื่องของผลปีศาจบ้างเลยดีกว่านะครับ สำหรับผลปีศาจที่อัปเดตมาใหม่เหมือนว่าจะเป็นผลไคโดหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมจะมาเริ่มรีวิวตั้งแต่ผล เอาผลอะไรดีอะคุณผู้ชม ผมเอาเป็น โอเคคุณผู้ชมเราเอาเป็นผล ของใครดีวะ อ่ะ ของ คาตาคุริแล้วกันนะครับผลโมจิ แดกไปครับก็จะเป็นอาการมึนเมาอย่างนี้นะครับ ขออัพ skill ก่อนนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มเลเวลก็จะได้แค่ skill เดียวก็คือ เดี๋ยวขอทิ้งของก่อนนะครับ ทิ้งออกไป มาของกลับมา <coughs> ก็จะได้เป็นในส่วนของอันนี้นะครับเป็นแท่งแทงนะฮะเดี๋ยวเรามาเอาไม้หมดก่อน skill ของคาตาคุริคือเยอะมากนะคุณผู้ชมน่าจะรีวิวไม่หมดในช่องเดียวนะครับ จริงด้วย เราจะรีวิวไปแค่ผลเดียวนะสำหรับใครอยากเห็นผลต่างๆอื่นๆนะครับผมเดี๋ยว โหลดไปแล้วก็เล่นเองแล้วกันนะครับผมเอาชีวิตรอดได้ปกติครับผม ก็ skill นี้ก็จะเป็น skill หมุนนะครับผมแล้วก็แทงไปครับ ซึ่งก็จะสามารถพังบล็อกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ยิงนะครับผมถ้าไม่ใส่ฮาคิก็จะเป็น แบบเนี้ย ยิงเป็นโมจิธรรมดาไปครับถ้าใส่ฮาคิก็ นี่ครับก็ติดเป็นอย่างนี้เลยนะครับผสมฮาคิไปเลย ซึ่งนี่ก็จะเป็นหมัด เป็นหมัดโมจิป่ะคุณผู้ชมดูครับ ก็กดค้างไปเลยแล้วก็จะปล่อยออกไปครับ นี่ครับแรงมากนะ อันนี้ก็จะเป็นหมัดโมจิ ที่เป็นฮาคินะฮะ ก็ถ้าเราไม่ใส่ก็ประมาณนี้ครับ เป็นโมจิธรรมดาเลย <coughs> สำหรับ skill นี้ต้องมีฮาคิก่อนนะครับถึงจะใช้ได้เดี๋ยวผมปรับให้มันเช้าก่อนนะ โอเคนี่ครับ ก็จะเป็นการ ยิงท่าอย่างนี้แล้วก็ปล่อยออกมา ทุบไปกับพื้นนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นท่าที่ damage แรงมากๆเลยอีกท่าหนึ่งก็จะเป็น หมัดปืนกลโมจิป่ะ ใช่นะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นอ๋อทำให้รอบๆเป็นโมจิครับผม นี่แล้วเรามาดูรัศมีความกว้างกัน ก็กว้างไปถึงเขตตรงนี้เลยนะ เราไม่นับข้างบนนะครับมันเป็นหิมะแถวนี้ก็ กดไปเลย นี่ฮะ กว้างมากเลย อีก skill หนึ่งนะครับเหมือนว่าจะ อ๋อนี่ไงเอสมันอาคีเราเรียกได้แล้วครับว่าจะปล่อย ขังได้นะ <coughs> สำหรับเอสก็ถึกมากๆเลยนะใช้เป็นผลไฟนะมีโอกาส drop ผลด้วยนะเลยผมมาตีให้มันตายก่อน โอเค ไม่แปลกหรอกครับที่มันถึก เดี๋ยวผมขอ ใส่เดี๋ยวมันตายก่อน ตายยากมาก เดี๋ยวผมขอทำให้มันตายก่อนนะ เอสโคตรถึกอะโอเคตายแล้วครับก็จะเป็น drop เป็น ฮาคิเกาะนะครับธรรมดานะ แล้วก็จะมีโมจิเป็นวงกลมด้วยนะ ซึ่งก็จะมีดาบด้วยนะครับก็เป็นพวกดาบอะไรพวกนี้มี skill ด้วยนะครับผม เอาดาบนี้มารีวิวเลยแล้วกันเป็นดาบแมกมานะครับ นี่ดาบแมกมา <coughs> ก็จะมีเป็นปืนอุซบนะฮะก็ยิงแล้วจะเป็นไม้ไผ่นะครับ นี่เอาเป็นไม้ไผ่ขังนะ ก็เห็นไหมมันบวกกันอะเนี่ย มันสลบแล้วซ้ำเลยนะคุณผู้ชมมันไม่ปล่อยนะ สำหรับชุดเกราะก็จะมีเป็นของโอดงโอเด้งอะไรพวกนี้คุณผู้ชม <coughs> สำหรับไข่อะฮะไข่ตัวละครก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งตัวที่ตึงและเก่งที่สุดผมว่าเป็นโรเจอร์นะฮะแต่ขอเอาหนวดขาวมาก่อนซึ่งหนวดขาวมันก็จะไม่ตีคนอื่นมั่วซั่ว ไม่นับทหารเรือนะครับที่มันมาตีหนวดขาวก่อนก็ หนวดขาวถึกมากนะครับเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูเลย ลบไปแค่นี้เอง ก็จบไปแค่นี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปแจกของเป็นตัวมอสวันพีช V56 เลยนะครับ